ทุกคนคงเคยมีใช่ไหมคะ ช่วงเวลาแบบนี้ ดวงตก โชคไม่ดี ซวย ฉันไม่ยอมเป็นอย่างนี้ไปตลอดหรอก
ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปด้วยสิ่งนี้
วิธีที่หนึ่ง อาหารการกิน ชีวิตจะดีก็ต้องเริ่มจากการกินดีอยู่ดีสิ วิธีที่สอง พลังจักรวาล ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องใช้พลังจักรวาล ฮ่า พอ เฮ้ย หรือว่า ในที่สุดแล้ว คนที่จะกำหนดชีวิตของตัวเราก็คงต้องเป็นตัวเรา แค่เลือกสิ่งดีๆให้ตัวเอง อยู่ดี กินอิ่ม นอนหลับ แค่นี้ชีวิตก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีดี InBody Band ทู เข้าใจร่างกายของคุณทุกที่ทุกเวลา